วันนี้พามาดู Vios สีขาวอีกหนึ่งคันนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบรถสีขาวอยู่แล้วนะครับ Vios เป็นรถที่คุณภาพอึดถึกทนนะครับการดูแลรักษาง่ายนะครับไม่จุกจิกนะค่า maintenance รักษาไม่แพงปีๆนึงไม่ค่อยเสียอะไรกับมันเท่าไหร่นะครับทนมากและคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตัว Mid นะเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับจอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยแอร์ออโต้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับคุณผู้ชมครับข้อดีรถหน่วยงานเนี่ยผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปเลย บังคับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหมื่นโลมาเพราะฉะนั้นคันนี้ผ่านการ maintenance ศูนย์มาตลอดการันตีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใครสนใจ Vios สีขาวสภาพเดิมๆเกรด A แบบนี้อยู่ตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบครับผมรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมเหมือนเดิมไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือสอง พบกันกับผมบิวพิจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Vios สีขาวๆสวยๆแบบนี้อีกหนึ่งคันนะฮะ หลายคนนะครับชอบรถสีขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และชอบ Vios เนี่ยอยากได้รถที่มีความประหยัดน้ำมันนะฮะ มีความอึดถึกทนนะครับ เครื่องยนต์ทนทานนะครับ ช่วงล่างใช้งานได้ดีนะครับ อะไหล่ไม่แพงอู่ทุกอู่ซ่อมเป็นนะครับรถไม่จุกจิกต้อง Toyota Vios เลยครับตอบโจทย์อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานครับและเรากำลังอยู่กับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ครับปี สองพันสิบเก้า ฮะรุ่น Mid เนี่ยเป็นตัวรองท็อปครับรุ่น Mid เนี่ยหลายคนยังไม่รู้จักนะเพราะว่าลูกค้าผมบางท่านนะยังถามว่ารุ่น Mid มันคือรุ่นไหนมันเทียบเท่ากับรุ่นไหนนะฮะรุ่น Mid เนี่ยผมเปรียบเปรยให้ฟังแล้วกันรุ่น Mid นะครับมันเทียบเท่ากับรุ่น G นะครับแต่รุ่น Mid เนี่ยจะใหม่กว่านะฮะเพราะว่ารุ่น G เนี่ยจะผลิตที่ปี สิบเจ็ด สิบแปด นะครับส่วนปี สิบเก้า เนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากชื่อเรียกว่ารุ่น G เนี่ยที่เป็นตัวรองท็อปนะครับเปลี่ยนมาเป็นใช้คำเรียกว่าตัว Mid แทน MID นะครับแล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของเบาะผ้านะครับจากเดิมเนี่ยตัว G เป็นเบาะผ้าตัว Mid จะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ฮะ Vios สีขาวๆเป็นตัวรองท็อปครับดิสเบรกสี่ล้อฮะเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วนะฮะมีจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยครับแอร์ออโต้กล้องมองหลังมีให้ครบถ้วนสเปคออปชั่นฟังก์ชันครบคันในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมป้ายแดงอ่ะ Vios คันนี้นะคุณผู้ชมตัว Mid ป้ายแดง เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ฟังไม่ผิดนะ ตอนเป็นป้ายแดงนะคุณผู้ชม เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับพอเป็นมือสองตอนนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ราคาหันไปครึ่งหนึ่งครับและเรทผ่อนนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถครับไม่ต้องดาวครับผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย บาท คุณผู้ชมครับใครกำลังมองหารถสักคันไว้ใช้งานคุ้มฟ้าคุ้มฝนขับขี่ปลอดภัยนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะตอบสนองทุกการใช้งาน Vios ตอบโจทย์แน่นอนและผ่อนเริ่มต้นเบาๆครับ หกพันสองร้อย บาท เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงนะครับ ดูได้อ่าได้ดูกันผ่านคลิปนี้ ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมครับ ทุกซอกทุกมุมนะฮะ แงะตะเข็บเม็ดอาร์คออกมาให้ดูว่ารถโครงสร้างเดิมเกรด A เป็นยังไงนะครับ รถคันนี้ครับเป็นรถหน่วยงานฮะ รถหน่วยงานคืออะไรครับ รถหน่วยงานคือข้อดีของรถหน่วยงานแล้วกัน ข้อดีของรถหน่วยงานคือเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกนะครับ รถทุกคันเนี่ยที่เป็น Vios ที่บริษัทพิจารขายที่ผม Vios มือสองขายเนี่ยนะครับ ก็ส่วนมากเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถหน่วยงานทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานทั้งนั้นเลย ก็คือข้อดีอย่างที่ผมแจ้งไป เขาเข้าศูนย์ตลอด เราเช็คตรวจสอบได้นะครับ ประวัติศูนย์มีนะครับ ไม่มีการชนหน่อยผิวความจมน้ำ มันมีการันตีให้ และผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับ การันตีในเรื่องของโครงสร้างออกในสัญญาให้ มีใบเซอร์ของตัวรถขึ้นแพลตฟอร์มให้นะครับ ก็ธนาคารมาตรวจเองเลย ตรงนี้คือเราสบายใจได้ เราไม่ได้ตรวจกันเองนะ มันไม่ใช่แบบว่าอ่าผมเป็นผู้จัดการมาตรวจให้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ธนาคารนะฮะส่งบริษัท ตรวจรถนะครับมาตรฐานสากลมาตรวจให้เราเลย ตรงนี้พี่ๆนะครับที่ดูคลิปอยู่และสนใจเนี่ยสบายใจได้ในจุดจุดนี้นะครับและเพชรยนต์เนี่ยเราเปิดมา ยี่สิบห้า ปีเนาะเจ้านายผมเป็นนายกสมาคมรถมือสองนะครับก็สบายใจได้หายห่วงนะครับไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของรถกันดีกว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ Vios ตัว Mid นะตัวรองท็อปสีขาวสวยๆแบบนี้ดูด้านหน้าก่อนเลย หลักๆเลยนะฮะตัว Mid เนี่ยตัวรองท็อปเนี่ยไฟหน้าเนี่ยของเขาจะได้มาเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นนะที่ไม่ใช่ตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับไฟหน้าเขาจะเป็นฮาโลเจนธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับอันนี้คือไฟหน้าเป็นหลอดโปรเจคเตอร์รวมแสงไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับดูใกล้ๆโคมไฟฮะไม่มีรอยแตกลายงาอะไรเลยนะครับไฟหรี่ฮะทำหน้าที่เป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding ด้านบนเป็นไฟหรี่แบบนี้สวยๆนะไม่มีรอยแตกกระทงกระเทาะอะไรโลโก้ Vios สลักไว้ครบถ้วนนะครับตะเข็บเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ผมยังปรับสภาพไม่เสร็จนะคุณผู้ชมรถเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับสภาพนะครับเดี๋ยวพี่ๆคนไหนที่สนใจแล้วมาจับมาจองกันไปเนี่ยผมจะเอารถไปปรับสภาพสปาล้างขัดสีฉวีวรรณให้กันอีกรอบนึงเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้มีบริการฉุกเฉินให้ฟรีหนึ่งปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับในกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมครับเขาเรียกว่าเงินเดือนออโต้อะนะ close salary นะครับถ้าเป็นกลุ่มนี้นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้เรียบร้อย Daytime Running Light ที่เป็น แอล อี ดี ด้านข้างนี้นะครับ สี่ เมตร ติดตั้งให้เรียบร้อยสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ตัวรองท็อปแบบนี้ครับโฉมหน้าเฉียวๆแบบนี้รูปทรงตัว V สีผิวพรรณเรียบเนียนเสมอกันครับฝาโปรงฝากระโปรงฮะริ้วรอยมีไหมเดี๋ยวมาดูที่อ่ะฝากระโปรงนะครับอาจจะมีในเรื่องของรอยสะเก็ดหินที่จะต้องเก็บงานน่าจะเก็บแล้วผมคิดว่านะ น่าจะเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมมองแทบจะไม่ค่อยเห็นรอยสะเก็ดหินเลยเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาเปิดห้องเครื่องดูกันอีกทีนึงว่าหัวน็อตฝากระโปรงขยับไหมหัวนงหัวน็อตอะไรต่างๆขยับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะก็ต่อไปเป็นล้อนะครับยางครับผมไม่พูดถึงแล้วกันผมว่ายางยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนให้เนาะเพราะว่าฝั่งนี้นะครับยางไม่สวยละเป็นดันลอปซึ่ง เนี่ยโล้นเลยนะฝั่งซ้ายนะโล้นเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมมองว่า ยังไงก็เปลี่ยนให้อยู่แล้ว ตรงนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลไม่สบายใจอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าผมขายรถนะ ผมขายความสบายใจนะครับ ผมไม่ได้ขายแบบว่าอะไรก็ได้ ไม่ได้ขายตามสภาพ ผมขายรถที่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว และยางแบบนี้ผมไม่ปล่อยให้พี่พี่ขับรถไปหรอกนะครับ อันตรายนะครับเดี๋ยวผมจัดใหม่ให้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นยางอื่นนะ อาจจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจจะเป็นปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็ว่าไปอีกทีหนึ่งเวลายางถอดเปลี่ยนรถอะไรแบบนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะแม็กเดิมครับ โรงงานรมดำปัดเงาครับ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบถ้วน ขึ้นลงทางลาดชันครับ Hill Control นะครับ มีให้เรียบร้อยสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้นะครับ อ่ะมาดูซุ้มล้ออ่ะซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คครับ เดิมๆเลย โช้คเดิมๆแบบนี้นะครับ ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คครับ รอยไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไรครับ เม็ดองเม็ดอาร์คคมๆแบบนี้ ใสกลิ้งนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดครับ ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยบุ๋ม ไม่มีลักยิ้ม สีเรียบเนียนเสมอกัน สวยเงากริบแบบนี้คุณผู้ชม นี่ผมยังทำอะไรไม่เสร็จนะ เดี๋ยวผมไปล้างขัดสีสปงสปากันให้อีกรอบนึงนะครับ นี่ดูแค่แบบว่าแค่เนี้ยก็แบบสวยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจกันนิดนึงสำหรับพี่ๆที่อยากได้ Vios นะ ราคาไม่แรงด้วย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน และฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสองร้อย เนี่ย ผมมองว่าเป็นราคากลางๆในตลาดเลยนะครับ เพราะว่าผมยกตัวอย่างนะ ผมไม่ทราบชื่อเต็นท์เหมือนกัน แต่ลูกค้าผมมาเอา Vios ไปเหมือนกันนี่แหละนะ รุ่น Mid ที่ลพบุรีนะครับ ขาย สี่แสน กว่า รุ่น Mid นะคุณผู้ชม สี่แสนสอง มั้งที่เขาบอก สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ และผมอ่ะ สามหกเก้า ต่างกันเยอะนะคุณผู้ชม ต่างกันเยอะนะนะ ในขณะที่เป็นคันนี้เป็นรถเกรด A ด้วยนะครับ กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ในตัวแบบนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ กระจกด้านหน้าครับ เดิมแท้ Toyota ครับ เป็น acoustic glass นะครับ กระจกนิรภัยซับเสียงนะ เป็น acoustic glass เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยๆเลยคุณผู้ชม ฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้ว หน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ auto alarm ครับ สัญญาณการขโมย มีให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ครับ ดิสเบรกสี่ล้อตามที่ผมแจ้งไป นี่ นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนิดนึงนะ กระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานนะครับ Toyota ทุกบาน ทุกบานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสองร้อย คุณผู้ชมครับ จัดเถอะนะ จัดเถอะ ถ้าเกิดชอบอยู่นะครับ สไตล์การรีวิวของผม ผมแงะแบบนี้ให้ดูทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยแงะแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครสนใจติดต่อได้เบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขาย ยินดีให้บริการฮะ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลย ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เนี่ย เป็นเบอร์โทรส่วนตัวไลน์ส่วนตัวเลยนะ เรียกว่าผมใช้ไลน์พวกนี้เบอร์โทรพวกนี้กับครอบครัวนะครับ ก็พี่ๆโทรมาก็ติดผมโดยตรงเลย ไม่ผ่านแอดมินไม่ผ่านโอเปอเรเตอร์คนไหนนะครับ คุยกับผมดีลกับผมโดยตรงได้เลยนะครับ เบาะเป็นหนังตามที่ผมแจ้งไป นะครับเป็นหนังแล้วก็เดินด้ายสีขาวมานะสวยๆแบบนี้นะครับเบาะเนี่ยโอเคเลยไม่มีรอยตรงรอยแตกไม่มีรอยยับของปีกเบาะนะครับงดงามนะเดี๋ยวเพิ่มเติมผมก็ไปล้างขัดสีตามที่ผมแจ้งนะปัดฝุ่นสปากันอีกรอบนึงภายในค่อนข้างจะสวยงามแบบนี้จอมีให้เรียบร้อย Air Auto ครับ คิว ซี Pass ครับรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ คิว ซี Pass ติดมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับมีข้อมูลให้ดูนะครับโครงสร้างรถสวยๆครับหัวน็อตเสา บี ครับเดิมๆไม่เคยขยับนะครับดูกันให้ละเอียดฮะซื้อรถสักคันหนึ่งนะถึง Vios เนี่ยจะเป็นรถที่ราคาจับต้องได้นะครับแต่มันก็มีมูลค่าหลักแสนนะครับเพราะฉะนั้นดูกันให้ละเอียดนะครับไม่ใช่ดูแต่รูปแล้วก็ตัดสินใจได้นะครับดูผ่านคลิปครับแล้วตัดสินใจแบบนี้ให้เห็นว่ารถเนี่ยเดิมๆเป็นยังไงนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับแผ่นเพจฮะเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกนะครับปีสิบเก้าพี่ๆหลายท่านนะครับที่ติดต่อผมมา เพราะว่าเจ็บมานะครับเพราะว่าเจ็บมาบางทีดูแต่รูปมาดูแต่รูปโหคุณบิวผมเห็นแต่รูปพอไปถึงของจริงไม่ตรงปกอะไรบ้างก็อะไรบ้างก็นั่นมันคือรูปครับมันไม่ใช่คลิปแบบนี้นะครับนั่นมันคือรูปเราต้องทำใจครับอันนี้ผมถ่ายคลิปให้พี่ๆดูพี่เห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นเป็นคลิปรถสภาพเดิมๆคือแบบนี้เลยนะครับมันไม่ได้ผ่านรูปนะผมแงะให้ดูตะเข็บเม็ดอาร์นะครับในรูปเนี่ยพี่ๆก็เห็นแค่ด้านนอกด้านใน พี่ๆไม่เห็นโครงสร้างไม่รู้ว่ามันมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่าผมถ่ายคลิปให้ดูแบบนี้แงะทุกซอกทุกมุมให้ดูแบบนี้เพื่อความสบายใจนะครับเพราะว่าผมทราบว่าบางครั้งเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูผ่านคลิปได้เลยนะครับตัดสินใจได้เลยนะครับในขณะที่เรายังไม่ต้องเห็นรถตัวจริงเนี่ยแต่ก็ดีกว่าเห็นแต่รูปถูกไหมครับเรามาดูกันต่อดีกว่านะไฟท้ายด้านหลังฮะ แอล อี ดี ครับแบบนี้ นะฮะกระจกเดิมแท้ Toyota ครับมีสัญญาณอ่าขออภัยมีไล่ฝ้าให้นะครับเดิมแท้ Toyota ไฟเบรกดวงที่สามครับมีให้เรียบร้อยเรามาดูด้านหลังครับ ฝาท้ายนะนี่เปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับหัวน็อตฝาท้ายนี่ นะครับเดิมๆนะรอยซีลเอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ เห็นไหมครับฝั่งนี้ด้วยหัวน็อตฝาท้าย นะครับเดิมๆคมๆแบบนี้ นะครับด้านหลังครับคานหลังนะนี่ตัวนี้คานด้านหลังนะครับหัวน็อตเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะสีผิวพรรณสวยงามแบบนี้ นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า นะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์เดิมแท้ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนครับเปิดแผงตั้งท้ายออกมาให้ดูนะครับแผ่นแดมไอแผ่นเหล็กนี้เขาเรียกแผ่นแดมแผ่นแดมอยู่ครบถ้วนนะครับรอยซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่สวยๆแบบนี้ลากยาวไปเลยนะฮะถึงด้านในนะครับสวยๆเดิมๆเม็ดอาร์คนะฮะตะเข็บเดิมๆแบบนี้นะครับนี่คือรถเกรด A ครับโครงสร้างไม่มีการชนหนักหรือความจมน้ำคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะโครงสร้างเดิมๆสวยๆเลย อ่ะโอเคไหมคุณผู้ชมนี่ นะครับแผงตั้งท้ายด้านหลังเดิมๆแบบนี้อ่ะสบายใจได้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมใครสนใจดูคลิปมาถึงตรงนี้ละรีบอ่ะแบบอยากได้แล้ว add ไลน์มาครับติดต่อมาครับเบอร์โทรมีหน้าคลิปเบอร์โทรนี้ก็เป็นเบอร์ไลน์เหมือนกันนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนี่แบบนี้ อ่ะสวยงามนะครับสีเงาวาวามนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน และพี่ๆได้ Vios เนี่ยรถที่มีความอึดทนไปขับนะครับไม่ต้องดูแลรักษาเยอะสำหรับ Vios นะใครใช้อยู่เนี่ยรบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าทนขนาดไหนนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้ประตูหลังฝั่งนี้ นะครับคมกริบแบบนี้เลยนะแผงตั้งท้ายทั้งหลายครบถ้วนนะครับรอยคีบระบบโรงงานแกะออกมานี่ รอยคีบ robot นะครับอยู่ครบถ้วนแบบนี้อ่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันสองร้อย เองนะผ่อน หกพันสองร้อย เนี่ยเงินเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จริงๆเนี่ยหมื่นสัก หมื่นสามหมื่นสี่ มันก็จัดผ่านนะแต่โดยปกติทั่วไปแล้วทุกวันนี้ผมอยากได้ หมื่นห้าพัน เพราะว่าอย่าลืมค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะครับทำให้เราได้ประหยัดได้ save ด้วยนะครับนี่เบาะด้านหลังเดิมๆแบบนี้ถ้าเงินเดือน หมื่นสามพัน นะผ่อนรถ หกพัน ผ่อนได้ไหมผ่อนได้ครับแล้วค่าน้ำมันเนี่ยค่ะต่อเดือนใช่ไหมฮะแล้วค่ากินอีกอะ มันจะไม่เหลืออะไรเอาอย่างน้อยผมอยากได้สัก หมื่นห้าพัน เพื่อที่จะให้พี่ๆเนี่ยผ่อนรถได้อย่างแบบว่าไม่เบียดมากเกินไปด้วยความหวังดีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ใครจะสะดวกแบบไหนนะครับไม่ว่ากันกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานครับเรามาไล่ดูประตูฝั่งนี้กันต่อ นะโครงสร้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟหน้าก่อน โอเค อึ๊บนี่แกะให้ดู เก็บกุญแจแป๊บหนึ่ง อืมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆ คมๆกลมๆแบบนี้คุณผู้ชมสวยไหม นะครับไล่เรียงมาเลยสีผิวพรรณเม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คุณผู้ชมตัวรองท็อปนะครับป้ายแดง เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน นะ แถมต้องดาวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำสมัยนั้นนะตอนนี้นะครับมือสองไม่ต้องดาวครับและไม่ต้องผ่อนแรงครับ หกพันสองร้อย บาทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่างจังหวัดออกได้ครับลูกค้าในกลุ่มข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับมีประกันสังคมดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้ครับแบบนี้เลย อ่ะสนใจรีบติดต่อมาครับเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนิดนึงนะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเดี๋ยวผมพาแวะดูหัวน็อตก่อนหัวน็อตคานนะครับไม่เคยขยับเออขออภัยหัวน็อตแก้มนะครับไม่เคยขยับเลยนะแก้มเดิมๆบางๆเมื่อกี้เนี่ยน้ำมันมันจะหมดนะคุณผู้ชมผมเกือบสตาร์ทไม่ติดนะครับถ้ามาสตาร์ทแล้วมันแช็คแช็คแช็คมันก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าน้ำมันมันจะหมดผมสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ อ่านี่ อ่าโอเคติดได้ไม่มีปัญหานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมครับสำหรับเลขไมล์ของ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid คันนี้นะครับถามว่าเยอะไหมนะครับบอกได้ตามตรงว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าใกล้เยอะแล้วสำหรับผมนะถามว่าน้อยไหมไม่น้อยครับแต่แสนสี่รับได้ไหมรับได้ครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่านี่ครับรถหน่วยงานครับประวัติศูนย์เดิมแท้ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกเห็นไหมครับเขาเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะฮะเนี่ย ทุกเลขไมล์เลยทุกหมื่นโลทุกหมื่นโลสังเกตได้ นะครับเข้าศูนย์มาตลอดทุกหมื่นโลทุกหมื่นโลนะครับเพราะฉะนั้นในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน และคุณผู้ชมได้รถในระดับนี้ไปใช้ได้รถเกรด A ได้รถประวัติศูนย์ที่ผ่านการ maintenance ศูนย์ตลอดไปใช้ผมมองว่าคุ้มค่าสตาร์ทเครื่องสีผิวพรรณต่างๆโครงสร้างแบบนี้นะครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้ผมอยู่กับ Vios มาคุณผู้ชมทราบดีนะครับเพราะว่าในคลิปผมในช่องผมเนี่ยก็จะมีแต่ Vios กับ Yaris นะครับผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของโครงสร้างในเรื่องของรายละเอียดต่างๆได้ทดลองเรียบร้อยแล้วว่าโอเคคันนี้โอเคนะก็เลยกล้าถ่ายคลิปให้ดูนะครับจริงๆถามว่ามีอีกหลายคันไหมมีอีกหลายคันนะแต่ มันยังไม่เข้าตาผมก็เลยหยิบคันนี้มาถ่ายให้ก่อนนะครับก็ถือว่าโอเคเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์นะครับจอทัชสกรีนครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับรองรับในส่วนของอ่า T-Link นะครับ T-Link ได้นะอ่าบลูทูธได้ใส่ ยู เอส บี ได้แล้วก็ ดี วี ดี ด้านบนเนี่ยเสียบแผ่นใส่ได้นะครับด้านล่างถัดมาครับเป็น Air Auto นะครับเป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วเกียร์ Auto ซี วี ที แบบเจ็ด speed ครับหุ้มหนังครับหัวเกียร์เป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะครับก้านเกียร์นะฐานเกียร์ก็เป็นแบบขั้นบันไดครับ ซี วี ที แบบขั้นบันไดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของ อ่าโหมด traction control มีมาให้ด้วยนะตัวนี้นะครับ traction control ก็คือการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วใน Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid เราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันดีกว่าคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างหลักประตูอะไรดูกันเรียบร้อยแล้วเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถคานหน้ากันดีกว่าว่าเดิมๆเป็นยังไงนะครับมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไหมได้ดูกันผ่านคลิปนี้ไปกันดูกันต่อเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้า หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ อี แปดสิบห้า ได้นะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า โซฮอลได้หมดเลยที่เป็นเบนซินนะครับเครื่องยนต์เดิมๆครับไม่ผ่านการทำอะไรมาทั้งนั้นครับแห้งสนิทครับนี่ไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะคอทงคอท่อต่างๆยังมี mark สีโรงงานให้เห็นอยู่นะครับเนี่ยสีชมพูบ้างสีเหลืองบ้างนะครับเนี่ยคอท่อโรงงานนะครับก็เดิมๆแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตไม่เคยขยับเลยเครื่องยนต์ใสๆแบบนี้นี่ผมยังไม่ได้ล้างอัดฉีดห้องเครื่องนะอ่ะเดี๋ยวผมล้างอัดฉีดให้อีกนะครับห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างอะไรเลยเบ้าโช้คครับส่วนแรกที่จะต้องดูก่อนเลยเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้สติกเกอร์มอกฮะนี่คือรถเดิมๆครับหัวน็อตครับหัวน็อตคานนะครับจริงๆเนี่ยมันเหลืองนะอ่ามันไม่ได้ถูกถอดนะมันเหลืองนะครับมันเหลืองเฉยๆก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก็ใส่กิ้งนะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆไล่เรียงเข้าไปข้างใน สวยนะคุณผู้ชมคันนี้โครงสร้างเดิมๆครับตาปั๊มโตโยต้า นะครับตาปั๊มโตโยต้าอ่าเดิมแท้โตโยต้าครับไล่มาโครงสร้างหัวน็อตคาน นะครับโครงสร้างคานด้านหน้าเดิมๆครับอ่าสวยนะคุณผู้ชมไฟหน้าไทยโคอิโตะเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลย นะครับ งดงาม อ่าแพนให้ดู นะครับหัวน็อตฝากระโปรงฮะ มีแต่รอยเปื้อนฝุ่นอย่างเดียวนะครับสติกเกอร์เหรียญบาท นะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลนะฮะเอาเล็บจิกเข้าอย่างงี้ เอาเล็บจิกเข้าแบบนี้ โอเคไหมคุณผู้ชมซีลเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมแท้โตโยต้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจ Vios สักคันไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นทางเลือกเป็น สำหรับคนที่ชอบสีขาวดีกว่าสำหรับคนที่อยากได้ Vios ในราคาที่มันไม่แรงมากผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยสำหรับสมรรถนะการดูแลรักษาการ maintenance ต่างๆนะรถเนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์มาอยู่แล้วรถอ่าเขาเรียกว่ารถหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานเนี่ยข้อดีเขาจะบังคับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลอยู่แล้วนะครับให้เราขับเนี่ยเรายังเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเข้าศูนย์ครบทุกหมื่นโลหมื่นโลหรือเปล่าแต่รถหน่วยงานเนี่ยมันออกในสัญญาไว้ชัดเจนครับว่ารถเขาต้องเอาเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลหมื่นโลแบบนี้ครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจมองหารถสักคันไว้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับถ้าสนใจรีบติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีให้บริการเลยสำหรับคลิปนี้ยังไงผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ